สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันนะคะในช่องนุชรถครอบครัวมือสองค่ะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้ชม 1 คันเลยนะคะ กับ Fortuner 2.4V เป็นตัวขับ 2 ค่ะ รถปี 2020 ราคาเปิดขายอยู่ที่เพชรยนต์อยู่ที่ 919,000 บาท สีเทาดำสวยๆเลย รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วยนะคะ สภาพบอกได้เลยว่าสวยเดิมโรงงานแน่นอนค่ะ ไมล์ใช้งาน 130,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ สภาพตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มองหารถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลย ผ่อนต่อเดือนแค่ 15,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 2.79% สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีเท่านั้นจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยเนาะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นนี่เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แบบลูกแก้วใส่กริ้งสภาพแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาค่ะ อยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยนะคันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างความสวยเดิมมาให้แล้วแม็กเดิมโรงงานค่ะ สภาพสมบูรณ์จากโรงงานสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาค่ะ คุณพี่จ๋าอยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคะ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างค่ะอยู่สภาพเดิมนะคะ สีรอบคันได้เป็นสีเดิมค่ะ ไม่มีการทำสีมาหรือเปลี่ยนสีมาด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆสภาพบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยสภาพแบบสวยๆกริบๆเดิมๆเลยนะคะมือเปิดคันนี้ได้เป็นสีโครเมียมกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่จ๋าเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้ว มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้าตัวรถก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลย กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดนี่เลยค่ะคุณพี่จ๋าเดิมโรงงานภายในนะคะอ่ะให้ชมกันนิดนึง นะคะภายในคุมโทนด้วยเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเบาะยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานค่ะไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำอยู่สภาพสมบูรณ์มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะคะ จอกล้องถอยหลัง navi ระบบนำทาง ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะพี่ๆนะคะ ค่อนข้างสภาพสวยเลย คอนโซลด้านหน้าค่ะไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะ อยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างค่ะเรียงลงมานะคะน็อตเดิมโรงงานไม่มีช้ำแผงประตูค่ะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้น็อตเดิมๆเมกองเมกอาร์คเห็นได้ชัดเลยสภาพสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B ค่ะ ให้ชมกันนิดนึงเนาะอาจจะมืดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจ๋านะคะ ตัวน็อตนะคะอยู่สภาพเดิมเลยเรียงลงมานะคะ สภาพสมบูรณ์จากโรงงาน ไม่มีประวัติแกะไขงัดแงะนะสำหรับตัวน็อตโครงสร้างเดิมโรงงานสวยๆเลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าภายในสวยเดิมแบบนี้ค่ะ สีรอบคันเป็นสีเดิมสวยๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะนะคะ สวยครบจบเลยนะกว้างๆสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ มีเบาะเสริมด้านหลังเพิ่มเติมแล้วโอ้โห เบาะยังอยู่สภาพตึงเดิมโรงงานแบบนี้ด้วยนะคะนี่สวยๆเลยแอร์หลังมีมาให้แล้วเพิ่มเติมนะคะภายในสวยเดิมโรงงานสะอาดสะอ้านนะคะ คุ้มๆกันไปนะคันนี้ 919,000 บาทค่ะ ได้รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วยค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋านะคะใครสนใจรุ่นนี้สามารถสอบถามได้เลยนะ รถ 7 ที่นั่งนะคะ ภายในโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำมานะคะแม็กนะคะอยู่สภาพเดิมด้วยนี่สวยๆเลย นะคะ ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นแล้วนะคะ ยางปี 22 นะ ไฟท้ายด้านหลังก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์อีกด้วยค่ะ นี่เลยด้านหลังตัวรถ ไฟท้ายเดิมๆโรงงานมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะอ๋อต้องขออภัยทีค่ะตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะ มาในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ โลโก้ต่างๆ กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ ไฟท้าย LED เดิมโรงงานอยู่สภาพสวยเลยนะคะ ตัวกระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าสปอยเลอร์หลังมีมาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนเดิมสวยๆเลยนี่นะคะ ไม่มีการโดนชนมา เดี๋ยวให้ชมยางอะไหล่ด้านล่างนิดนึง ยางอะไหล่ยังอยู่สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ ช่วงลงช่วงล่างนะ สภาพเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรติดต่อได้เลยนี่ ประตูด้านหลังนะคะ เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนี่เลยเปิดขึ้นมานะคะ คุณพี่สามารถเก็บสัมภาระได้จุกๆเลย หรือถ้าใครเก็บสัมภาระไม่พอนะ เบาะตัวนี้สามารถพับเก็บได้เนาะนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะน็อตเรียงลงมานะคะ เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะ สวยๆแบบนี้ค่ะ คุณพี่จ๋าอยู่สภาพเดิมเลยน็อตยึดฝาท้ายนะคะ อยู่สภาพเดิมเบ้าโช้คนะคะ อยู่สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีช้ำเลยนี่นะคะ เรียงลงมาน็อตแต่ละจุดตรงไฟท้ายไม่เคยมีการเปลี่ยนมา ไม่เคยมีการโดนชนมาเลยภายในสวยครบจบแบบนี้นะคะอ่ะ สรุปราคาให้ 1 รอบนะคะ คันนี้ 919,000 บาทเท่านั้นเลย รถปี 2020 ค่ะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้น เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วยนะ คุณพี่จ๋าได้ไปคุ้มแน่นอนนะ ใครมองหา Fortuner มือ 2 อยู่นะคะ แนะนำได้เลยคุณพี่จ๋าคันนี้ซอกในส่วนของรายละเอียดนะคะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยแม็กนะคะไม่มีช้ำนะคะแม็กไม่มีช้ำบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างอยู่สภาพที่สมบูรณ์ สีรอบคันได้เป็นสีเดิมกระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะ นี่ให้ชมกัน ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างนะคะ พี่ๆอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะ สวยๆ แล้วก็ตัวซอกประตูค่ะ อยู่สภาพเดิมเลยเรียงลงมานะคะ สวยครบจบแผงประตูด้านข้างนะคะ อยู่สภาพเดิมๆ หัวนงหัวน็อตนะคะ แผงประตูด้านข้างด้วยอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆเนาะการันตีให้นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะ อยู่ที่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ค่ะ มีมาให้ครบเลยจอกล้องถอยหลัง navi ระบบนำทางมีมาให้ครบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะนี่เลยสวยๆนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ชมกันคร่าวๆว่ารถมือสองที่เรารับเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างเนาะรายละเอียดนะคะ ตัวฟังก์ชันลึกๆเข้าไปเนี่ยบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามีฟังก์ชันอะไรมาเล่นบ้างนะคะ แต่วันนี้มารีวิวให้ชมสภาพแรกเข้ากันก่อนเลยว่าตัวรถเนี่ยของเราเดิมแท้แค่ไหนบ้าง แต่ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะพี่ๆจ๋ารถสวยการันตีโครงสร้างมาให้แน่นอนนะคะอ่ะให้ดูเสาบีทั้งสองข้างนิดนึงนะคะน็อตเดิมเลยเรียงลงมา สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่ยังติดตั้งจากโรงงานนะยังอยู่เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้นะคะ สภาพใหม่กริบแน่นอนนะคะ ภายในสวยหรูเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อได้เลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์ เบาะไม่มีช้ำนะคะอ่ะ กระจกนะคะมองข้างเป็นระบบพับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ สีเดิมโรงงานสวยๆ ไฟหน้าอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะคะโฉมนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างขายดิบขายดีนะคะ วันนี้ได้สีเทาดำสีพิเศษมาสวยๆด้วยนะคะ สนใจเด็ดเพิ่มเติมโทรติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพที่สมบูรณ์คานหน้าโครงสร้างต่างๆนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยน็อตแต่ละจุดนะคะ ครบจบแบบนี้ในคันเดียวเลยค่ะคุณพี่จ๋านะคะ แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์ Make Arc เห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ การันตีความสวยความเดิมมาให้แล้วค่ะสำหรับคันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันเลยใครที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งไว้ใช้งานผ่อนต่อเดือนแค่ 15,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ Fortuner 2.4V นะคะ ได้เป็นรถปี 2020 ค่ะ ราคา 919,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยสภาพสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดค่ะ สามารถสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถครอบครัวมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ